เยธัมมาเหตุปปวาเตสังเหตุง ตถาคโตเตสัญจโยนิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
สวัสดีครับ วันนี้ก็คลิกทำเป็นตอนที่ห้าของเรื่องของพระโมคคัลลานะนะครับ ว่าท่านสะสมบารมีด้านไหนมาอย่างไรบ้าง และใครที่อยากเป็นแบบพระโมคคัลลานะคือเป็นอัครสาวกฝ่ายซ้ายผู้มีฤทธิ์มากเนี่ยจะต้องสะสมบารมีด้านใดบ้างนะครับ ในตอนที่ห้าในวันนี้นะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะครับ เราก็จะกล่าวถึงความสามารถหรือฤทธิ์ด้านการสอนคนนะของพระโมคคัลลานะนะครับ เนื่องจากว่าได้เคยกล่าวมาหลายตอนแล้วนะครับว่าพระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์ในด้านของปัญญาและ ด้านอิทธิฤทธิ์เนี่ย ไม่ได้ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความโดดเด่นของ พระสารีบุตรเนี่ยจะเป็นการที่ช่วงบำเพ็ญบารมีเนี่ยท่านเป็นผู้มีความกตัญญูนะครับแล้วก็ จะใช้การฝึกฝนโดย แล้วก็นิสัยเนี่ยเป็นการที่ตอบแทนผู้มีพระคุณหาหนทางในการตอบแทนผู้มีพระคุณนะครับ ในการฝึกมาหาทางตอบแทนผู้มีพระคุณมาทุกภพทุกชาติก็เลยทำให้มีปัญญามากนะครับพอในการหาทางแก้ไขปัญหาต่างๆส่วนพระโมคคัลลานะนั้น ก็เป็นผู้ที่ชอบช่วยเหลือคนนะครับ มาใครมีกิจการอะไรที่ ทำอยู่ท่านก็เข้าไปช่วยเหลืออยู่เรื่อยก็ต้องใช้ หาวิธีในการแก้ปัญหาสิ่งเหล่านั้นมาทุกภพทุกชาติเป็นอสงไขยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีฤทธิ์มากนะครับวันนี้จะกล่าวถึงฤทธิ์ด้านหนึ่งของพระโมคคัลลานะก็คือในการสอนคนนะครับให้ ให้เปลี่ยนทิฏฐิกลายเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้นนะครับ การเป็นผู้ที่มีกุศโลบายในการสอนคน ที่ดีแล้วก็ยอดเยี่ยมของพระโมคคัลลานะเนี่ยจัดอยู่ในขั้นที่ ว่าเป็นฤทธิ์อย่างหนึ่งที่มีมากเลยนะครับ แต่ก็ท่านมีฤทธิ์หลายด้านนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อนะครับจะใช้ต่อเมื่อ มีเหตุที่ต้องแก้ปัญหานะครับเหมือนที่ท่านบำเพ็ญมานะครับไปช่วยเหลือคนช่วยเหลือการงานต่างๆนะครับ ท่านพระโมคคัลลานะท่านจึงจะใช้ฤทธิ์นั้นนะครับเป็นเครื่องมือนะครับ ท่านก็ใช้ไปในการสอนคนนะครับอย่างเช่นไปปราบ <coughs> คนชั่วหรือ กายทิพย์ต่างๆที่มีความชั่วนะครับทำไม่ดีนะครับให้สิ้น ฤทธิ์หรือเรียกว่าทรมานนะครับในสมัยนั้นพุทธกาลเรียกว่าทรมานให้ ให้หายพยศนะครับก็ทำให้คนชั่วหรือทำชั่วนั้นนะหันมานับถือ พระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ทำดีเพื่อความหลุดพ้นนะครับ <coughs> ท่านก็มีความสามารถพิเศษด้านอื่นๆนั่นแหละนะครับ โดยเฉพาะความสามารถที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้ก็คือเป็นการชี้แจงให้พุทธบริษัทสี่นะครับเห็นในบาปบุญคุณโทษได้อย่างลึกซึ้งนะครับ แต่ท่านก็ สามารถที่จะปราบปรามโดยใช้อิทธิวิธีต่างๆได้ด้วยนะครับซึ่งมีฤทธิ์มาก แล้วก็อย่างที่กล่าวนะครับ ท่านน่ะทำให้คนที่ มีความชั่วร้ายนะครับละพยศละทิฏฐิกลับมาถือปฏิบัติธรรมนะครับ ท่านเป็นที่เกรงขามของคนทั่วไปนะครับดังนั้นพูดอะไรไปคนก็มักจะเชื่อนะครับแล้วก็ เลยเป็นกำลังสำคัญในการประกาศพระศาสนาของพระศาสดานะครับ อันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องว่าเอ๊ะทำไม การสอนคนนี่มันมี มันมีความสำคัญ หรือว่ามันต้องใช้ฤทธิ์ หรือว่าเป็นฤทธิ์ได้ยังไงนะครับพระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าได้จัดกลุ่มของปาฏิหาริย์ไว้ ที่เป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะครับไว้สามด้านนะครับ หนึ่งคืออิทธิปาฏิหาริย์เนี่ย เช่นดำดิน เดินบนน้ำล่องหนหายตัวเนี่ยทุกท่านคงคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ สอง อาเทศนาปาฏิหาริย์นะครับ คือการรู้ใจนะครับ รู้ว่าคนนั้นต้องการอะไรคิดอะไรอยู่ต้องและจะทำอะไรต่อไปนะครับ อันที่สามคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์นะครับ คือปาฏิหาริย์ด้านคำสั่งสอนนะครับ คือเราใช้คำสอนในการทำให้ ผู้ฟังเกิดปัญญาแล้วก็เปลี่ยนแปลง พฤติกรรมมาปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องนะครับ ได้อย่างเป็นอัศจรรย์นะครับ ทีนี้ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวในวันที่พระพุทธเจ้าได้พูดเรื่องนี้นะครับ ซึ่งมีคนเอาไปพูดกันผิดๆเยอะนะครับเกิดความเข้าใจผิดในเนื้อหานะครับ ครับใน พระไตรปิฎกเล่มที่เก้านะครับ ทีฆนิกายศีลขันธวรรคนะครับ เรื่องเกวัตสูตรนะครับ เรื่องของนายเกวัตตะชาวประมงนะครับ ข้อที่ สามร้อยสามสิบแปดนะครับ ข้าพเจ้าได้สดับมาดังนี้นะครับ หรือข้าพเจ้าได้ยินมาดังนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณสวนมะม่วงของปาวาริกะเศรษฐีนะครับ ในเขตเมืองนาลันทาก็คือแถวกรุงราชคฤห์นะครับ ครั้งนั้นเกวัตตะคหบดีนะครับ ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับนะครับ ครั้นถวายอภิวาททำความเคารพพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็ไปนั่งอยู่ที่สวนควรอยู่ข้างหนึ่ง ของพระพุทธเจ้า <coughs> ครั้นนั่งได้เรียบร้อยแล้ว <coughs> เกวัตตะก็ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมืองนาลันทาเนี่ยเป็นเมืองที่มั่งคั่งสมบูรณ์มีผู้คนมาก คับคั่งไปด้วยมนุษย์ ซึ่งล้วนแต่เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ขอประทานพระโอกาสเถิดพระเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคทรงชี้ภิกษุสักรูปหนึ่ง ที่จะกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ก็คืออิทธิปาฏิหาริย์ตามข้อที่หนึ่งนะครับ อันเป็นธรรมยิ่งยวดของมนุษย์ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วชาวเมืองนันทาก็จักเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเป็นอย่างยิ่ง ก็แสดงว่ามันมี นิกายอื่นที่เขาทำปาฏิหาริย์ได้บ้างนะครับ อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นพวกพราหมณ์พวกอะไรนี่พวกนี้ก็ได้ถึงสมาบัติแปดอยู่แล้วนะครับ สุดที่จะประมาณนะครับ ก็คือเขาอยากให้เกวัตตะเนี่ยอยากให้พระผู้มีพระเจ้าให้ภิกษุไปแสดงปาฏิหาริย์นั่นแหละครับ เมื่อเกวัตตะ คหบดีกราบทูลแล้วเนี่ยพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าดูก่อนเกวัตตะ เราไม่ได้แสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่ามาเถิดภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำอิทธิปาฏิหาริย์อันเป็นธรรมยิ่งยวดของมนุษย์แก่คฤหัสถ์ผู้นุ่งห่มขาวนะครับ เกวัตตะก็ไม่ยังไม่ละความพยายามนะครับเพราะอยากเขาคิดว่าถ้าเกิดไปแสดงปาฏิหาริย์แล้วเนี่ย ผู้คนก็จะยิ่งเลื่อมใสศาสนาพุทธมากขึ้นนะครับ เกวัตตะคหบดีบุตรนะครับก็ได้กราบทูลเป็นคำรบสองว่า คือถ้าเป็นคนที่มีอาชีพมีอยู่มีกินเนี่ยเขาก็เรียกคหบดีหมดนะครับแต่เกวัตตะนี่เป็นชาวประมงนะครับ พระพุทธเจ้าข้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เนี่ยมิได้จำกัด พระผู้มีพระภาคเจ้าเพียงแต่กราบทูลอย่างนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมืองนาลันทาเนี่ยอันนี้คือรอบรอบสองนะครับที่ขอเป็นเมืองที่มั่งคั่งสมบูรณ์มีผู้คนมากมายคับคั่งไปด้วยมนุษย์ ล้วนแต่เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเป็นอย่างยิ่ง ขอประทานพระโอกาสเถิดพระเจ้าข้าขอพระผู้มีพระภาคทรงชี้สักภิกษุสักรูปหนึ่งที่จะกระทำอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อันเป็นธรรมยิ่งยวด ของมนุษย์ได้เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยชาวเมืองนาลันทาก็จักเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเป็นที่อย่างยิ่งสุดประมาณ พระเกวัตตะก็ต้องถูกปฏิเสธอีกนะครับก็เลยขอเป็นครั้งที่สามไปอีกนะครับ แต่ก็ได้แต่กราบทูลไปเช่นนั้นโดยพระพุทธพระภาคเจ้าเนี่ยไม่ ไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วพระพุทธเจ้าพระมีพระภาคเจ้าก็จะบอกถึงปาฏิหาริย์สามอย่างนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นแล้วนะครับ ครับก็ก็เกริ่นไปถึงอย่างอื่นก่อนนะครับก่อนจะพูดถึงการแสดงธรรมนะครับ ข้อที่สามร้อยสามสิบเก้าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนเกวัตตะ ปาฏิหาริย์สามอย่างนี้เราจักทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองแล้วจึงได้ประกาศให้รู้ปาฏิหาริย์สามอย่างเป็นไฉน คืออิทธิปาฏิหาริย์หนึ่ง อาเทศนาปาฏิหาริย์หนึ่ง อนุสาสนีปาฏิหาริย์หนึ่ง ก็อิทธิปาฏิหาริย์เป็นไฉน ก็ถาม ถามเกวัตกลับนะครับ แต่ว่าเกวัตก็คงตอบไม่ได้นะครับเกวัตตะก็ นั่งฟังต่อ พระผู้เป็นเจ้าก็แสดงธรรมต่อนะครับดูก่อนเกวัตตะภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมแสดงอิทธิฤทธิ์ได้หลายอย่างนะครับคือจากคนเดียวเป็นหลายคนก็ย่อมได้ หลายคนเป็นคนเดียวก็ย่อมได้ก็คือทำกลับมาเป็นคนเดียวก็ได้ ทำให้ปรากฏก็ได้ ทำให้หายไปก็ได้นะครับทะลุฝากำแพงภูเขาไปได้อย่างไม่ติดขัดเหมือนในที่ว่างก็ย่อมทำได้นะครับ ขึ้นดำลงในดินก็ได้นะครับ เดินบนน้ำก็ได้เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ลูบคลำพระอาทิตย์พระจันทร์ซึ่งมีอานุภาพมากด้วยฝ่ามือก็ได้ โดยใช้อำนาจกายไปจะใช้อำนาจพากายของเราไปตลอดพรหมโลกก็ยังย่อมได้นะครับเพราะเหตุดังนั้นนะครับ บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งที่เลื่อมใสศรัทธาเนี่ยเห็นภิกษุแสดงฤทธิ์ได้หลายครั้ง เขาก็จะไปบอกแก่คนที่ไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสในศาสนาพุทธว่า ท่านอัศจรรย์จริงหนอไม่เคยมีมาเลยมีสมณะที่มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ข้าพเจ้าได้เห็นภิกษุรูปนี้ได้แสดงฤทธิ์ได้ตั้งหลายอย่าง พอคนที่ไม่มีศรัทธาฟังเขาก็จะบอกว่า เออท่านรู้ไหมมีวิชาอยู่อย่างหนึ่งชื่อว่าคันธารีภิกษุรูปนั้นแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่างด้วยวิชาที่ชื่อว่าคันธารีนั้น ก็คือศาสนาอื่นเขาก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นวิชาได้ในระดับโลกิยะเนาะโลกิละโยโลกิยะชานะครับดูก่อนเกวัตพระพุทธเจ้าเขาบอกท่านจะทำสำคัญข้อความนั้นเป็นไฉน คนผู้ไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใสนั้นก็จะพึงกล่าวอย่างนั้นตอบกลับมากับผู้ที่ไปเล่าให้ฟังว่ามีภิกษุแสดงฤทธิ์ได้นะครับ ดูก่อนเกวัตเราเล็งเห็นโทษในอิทธิปาฏิหาริย์ที่จะแสดงในข้อนี้อย่างนี้นะครับ ก็หมายถึงว่าถ้าจะไปแสดงโลกิยะ ปาฏิหาริย์เนี่ย คนอื่นเขาก็ทำได้เหมือนกันด้วยวิชาอื่นนะครับไม่ใช่วิชาศาสนาพุทธเนี่ยจึงอึดอัดระอาเกลียดอิทธิปาฏิหาริย์นะครับอย่างนี้ครับ เป็นพราหมณ์นี่เขาก็ทำสมาบัติแปดได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็แสดงฤทธิ์อย่างนี้ได้อย่างง่ายๆเลยครับเป็นระดับโลกีฌานนะครับ ก็ พระพุทธเจ้าท่านก็ปรารภอย่างนี้นะครับก็คือท่านไม่ได้ว่ารังเกียจการที่ว่าไปฝึกฤทธิ์ให้มีฤทธิ์ครับท่านบอกว่า เนี่ยถ้าไปแสดงฤทธิ์แล้วเนี่ยในข้อนี้นะครับคือถ้าไปแสดงฤทธิ์เนี่ย คนอื่นเขาก็ทำได้นะครับมันก็ ไม่ได้ต่างกันนี่อะไรเงี้ยนะครับศาสนาพุทธก็ได้ไม่ได้เห็นมีอะไรต่างจากศาสนาอื่นนี่ หรือไม่เอาไปแสดงอย่างเพื่อเพื่อเอาชักจูงศรัทธา ในบางในบางกรณีก็ทำได้นะครับแต่ว่าถ้าไปแสดงทั่วไปเนี่ยศาสนาอื่นก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นข้อที่สองนะครับของฤทธิ์สามประการ อาเทศนาปาฏิหาริย์ข้อที่สามร้อยสี่สิบ ดูก่อนเกวัตตะ ก็เทศนาปาฏิหาริย์เป็นไฉนอาเทศนาปาฏิหาริย์นั้นภิกษุธรรมวินัยธรรมวินัยนี้ ย่อมทายใจความรู้สึกในใจ ทายความนึกคิด ทายความตรึกตรองของสัตว์อื่น ของบุคคลอื่นได้ ว่าในใจท่านเป็นอย่างนี้ใจท่านเป็นไปด้วยอาการนี้ จิตของท่านก็เป็นดังนี้ ด้วยเหตุดังนี้เนี่ยบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่มีความเลื่อมใสศรัทธาของศาสนาเราเนี่ยเห็นภิกษุทายใจได้ อย่างที่พระพุทธเจ้าเล่ามานี้นะครับขอลัดไป ครั้นแล้วเขาก็จะไปบอกคนที่ไม่มีศรัทธาในศาสนาพุทธว่า โอ้อัศจรรย์จริงหนอนะท่านไม่เคยมีใครเลยนะที่ทำได้อย่างสมณะรูปนี้เนี่ย สมณะนี้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก คนที่เขาได้ยินแล้วก็ศรัทธาศาสนาอื่นอย่างเช่นศาสนาพราหมณ์อยู่เนี่ยหรือฮินดูอยู่เขาอาจจะบอกว่า โอ้ย วิชาอย่างเนี้ยชื่อว่ามานิกาภิกษุรูปนั้นทายใจได้ ศาสนาเราก็ทายได้เหมือนกันนะด้วยวิชาชื่อมานิกากระจอกมากเนี่ยเพราะว่าสมาบัติแปดเนี่ยเหลือเฟือเลยที่จะทำได้นะ ดูก่อนพระพุทธเจ้าก็บอกนะท่านสำความคำความข้อนี้เป็นไฉนเกวัตตะนะ ผู้ที่ไม่เลื่อมใสศรัทธาเขาก็จะกล่าวอย่างนี้กลับมา ดูก่อนเกวัตตะเราเห็นโทษในการที่จะมาทำอาเทศนาปาฏิหาริย์แสดงออกมาให้เพื่อชักจูงจิตใจคนเนี่ยแบบที่ที่เขา ไม่ได้ศรัทธาศาสนาพุทธเนี่ยให้มาศาสนาศรัทธาด้วยการแสดงอาเทศนาปาฏิหาริย์นะครับ คือพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าวิธีนี้ไม่เอาเกียรติเป็นวิธีที่ไม่ได้ผลหรอกนะ เป็นระดับโลกีฌานคนอื่นเขาก็ทำได้นะ ต่อไปนะครับเป็นข้อที่สามของปาฏิหาริย์สามนะครับ ใน เกวัตสูตรนะครับ ข้อนี้เนี่ยอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะครับข้อที่สามร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับดูก่อนเกวัตตะ ก็อนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นไฉนภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมพร่ำสอนอย่างนี้ว่าท่านจงตรึกอย่างนี้อย่าตรึกอย่างนั้นท่านจงทำในใจอย่างนี้อย่าทำอย่างนั้นจงทำสิ่งนี้จงเข้าใจสิ่งนี้ จงเข้าถึงสิ่งนี้เรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ก็จะอธิบายละเอียดขึ้นนะพระพุทธเจ้าก็อธิบายให้ละเอียดขึ้น คือโดยพิสดารขึ้นนะครับ ข้อที่สามร้อยสี่สิบสอง ดูก่อนเกวัตอีกข้อหนึ่งเนี่ย พระตถาคตเสด็จอุบัติในโลกนี้เป็นพระอรหันต์รู้ชอบโดย ถึงพร้อมด้วยวิชาต่างๆนะครับก็ละละละไปนะครับตอนนี้จะมาพูดถึงว่า ผู้คนที่ผู้ครองเรือนเนี่ยจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์บริสุทธิ์โดยส่วนเดียวดุจสังขัดนั้นไม่ใช่ทำได้โดยง่ายนะครับ ถ้ากระไดเนี่ยเราพึง พึงปลงผมและหนวดนะครับ นุ่งห่มผ้ากาสาวพักของศาสนาพุทธในออกบวชเป็นบรรพชิต ก็ละกองสมบัติน้อยใหญ่ของที่เคยอยู่ในบ้านนะครับละเครือญาติน้อยใหญ่ละญาติพี่น้อง เมื่อบวชแล้วเนี่ยก็สำรวมระวังในปาติโมกข์ถึงให้ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษ แม้เล็กน้อยก็เห็นนะครับ ก็คือรักษาพระธรรมวินัยอย่างยิ่งยวดนะครับ สมาทาน สิกขาบททั้งหลายประกอบด้วยกายวจี สุจริตที่เป็นกุศลมีอาชีพสุจริตนะครับก็ออกบิณฑบาตพร้อมด้วยศีลคุ้มครองทวารอินทรีย์ทั้งหลาย ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะและเป็นผู้สันโดษ อ่านะครับ ก็คือ เป็นพระที่ประพฤติชอบทั้งกายวาวาจาใจรักษาศีล รักษาสิกขาบทนะครับ โดยดีนะครับ <coughs> แล้ว ต่อไปก็เป็นความโดนย่นย่อมาถึงข้อเล่าพระเจ้าก็พูดถึงแต่ละวิชานะครับ บอกว่า เอาละถ้าเป็นอย่างนี้ได้รูปฌานสี่มานะแล้วก็มีสติสัมปชัญญะมี มีเอาสิ่งที่เราได้มาเนี่ยมาสอนให้คนเขาเนี่ย เข้าถึงและปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้ผลเป็นการหลุดพ้นได้เนี่ย รูปฌานสี่เนี่ยดูก่อนเกวตะแม้อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะครับ ซึ่งต่างจากคราวที่แล้วที่ไปแสดงปาฏิหาริย์โดย ไม่ได้ผลมาเป็นการปฏิบัติธรรมให้หลุดพ้นนะครับ อันนี้คือเอาไปสอนนะครับ ใช้นิยสอนให้ได้นะครับ เหมือนที่พระโมคคัลลานะทำคือแสดงฤทธิ์เพื่อ ทำให้คนเปลี่ยนเปลี่ยนใจแล้วก็มาปฏิบัติธรรมให้หลุดพ้นนะครับ พระเจ้าก็สอนทีนี้มันจะยาวเลยนะครับในเนื้อความจริงๆนี่เป็นหน้าเลยนะครับ ผมก็ย่อมา ว่า พระพุทธเจ้าจะอธิบายทีละอย่างทีละอย่างไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเอาหัวข้อมาสรุปว่า พระพุทธเจ้าก็บอกว่าวิชาแปดเนี่ยวิปัสสนาญาณมโนมัญญิธิ อิทธิวิธีญาณทิปโสทิปโสตญาณเจโตปริยญาณปุพเพสานิวาสานุสติญาณ จุจตูปปตญาณอาวสกขญาณดูก่อนเกวตะแม้ข้อนี้ก็เรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะครับ การสอนให้เห็นจริงนำไปปฏิบัติได้นะครับ คือก็เอานำนำวิชาแปดเนี่ยไปสอนคนให้เขาเปลี่ยนใจมาปฏิบัติธรรมแล้วก็หลุดพ้นได้เนี่ย ก็จัดว่าวิชาแปดเนี่ยเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะครับ ก็คือไม่ได้ ไม่ไม่เป็นแบบอีเดียตแบบที่หลายคนเอาไปพูดนะครับ บอกว่า พระพุทธเจ้ารังเกียจฤทธิ์นะอย่าไปฝึกอย่าไปอะไรนะครับ คือพระพุทธเจ้านั้น ท่านแค่บอกว่า เอาโลกีฌานไปแสดงเพื่อให้คนมาศาสนาศรัทธาศาสนาพุทธท่านรังเกียจนะครับถ้าคิดอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเอา วิชาแปดเนี่ยไป สอนคนนะครับ ให้คนหลุดพ้นเนี่ย ท่านก็สรรเสริญนะครับว่าเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่น่ายกย่องนะครับ อันนี้คือ ต้องเข้าใจให้ถูกนะครับ ข้อสามร้อยสี่สิบเก้านะครับก็ข้ามไปถึงสามสี่เก้า สามห้าศูนย์นะครับของเกวัตตสูตรนะครับ ปฐวีธาตุอาโปธาตุมันจะเป็นตอนสรุปนะครับเตโชธาตุและวายโยธาตุเนี่ยย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในที่ไหนอุปาทายรูปที่ยาวสั้นละเอียดหยาบที่งามไม่งามย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในที่ไหน นามรูปย่อมดับไม่เหลือในที่ไหนนะครับพระพุทธองค์ก็ถามกลับไปนะครับที่ เกวัตตะคหบดีนะครับผู้เป็นชาวประมง ในปัญหานั้นก็มีการกำหนดดังต่อไปนี้นะครับ ข้อสามร้อยห้าสิบ ในธรรมชาติที่รู้แจ้งไม่มีใครชี้ได้ไม่มีที่สุดนะครับแจ่มใสโดยประการทั้งปวงนะครับก็คือมีวิชานะครับปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุย่อมตั้งไม่ดูไม่ได้อยู่ในธรรมชาตินี้ก็น่าจะได้อาสวักขยานไปเรียบร้อยนะครับถ้าเป็นอย่างนั้น อุปาทายรูปที่ยาวและสั้นละเอียดหยาบที่งามและไม่งามย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในธรรมชาตินี้ ก็คือความรู้แจ้งนะครับ ที่สุดถึงที่สุดแล้วนะครับนามและรูปย่อมดับไม่เหลือในธรรมชาตินี้เพราะวิญญาณดับนะครับก็ ไม่รับใน ไม่รับใน กิเลสนะครับ นามและรูปย่อมดับไม่เหลือในธรรมชาตินี้นะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อไปนะครับ ไม่มีการเกิดต่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้ว เกวัตตะคหบดีบุตรก็มีใจชื่นชมเพลิดเพลินภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้แล้วนะครับก็คือ ก็คงไม่คิดที่จะเอาให้ขอพระภิกษุไปแสดงฤทธิ์เพื่อให้คนที่ อยู่ นอกศาสนามาศาสนาศาสนาพุทธนะครับ แต่ก็คือ เข้าใจแล้วว่า มันต้องไปสอนคนให้หลุดพ้นนะครับด้วยการใช้วิชาที่มีอยู่นะครับคือวิชาถึงเป็นปาฏิหาริย์ก็ ต้องเอาไปใช้สอนไม่ใช่ว่าเอามาแสดงให้เขา เอ่อเหมือนไง ให้เขาแบบกรี๊ดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าให้เขา ให้เขาคิดได้ด้วยตัวเองแล้วก็ปฏิบัติธรรมแล้วจะได้หลุดพ้นในภายภาคหน้านะครับ นะครับก็เป็นถึงจะเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะครับ ก็คือ แม้พระที่ท่านไม่ได้แสดงไม่มีวิชาคือไม่ท่านไม่ฝึกสำเร็จในฌานต่างๆเนี่ยท่าน เทศนาในวันพระวันอะไรเนี่ยครับเพื่อให้เราทำดีนั่นก็เป็นการแสดงอนุสาสนีปาฏิหาริย์แล้วล่ะครับเพราะว่าคนไม่ดีไปฟังแล้วเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาเลิกกินเหล้าเลิกสูบบุหรี่ ครับ รู้จัก ทำมาหากินสุจริตแค่นั้นก็เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์แล้วนะครับ ก็ขอจบตอนนี้นะครับคือจะได้เข้าใจในส่วนหนึ่งของที่ พระโมคคัลลานะท่านมีฤทธิ์ในการที่จะ เปลี่ยนจิตใจคนให้มาคือคำสอนคำสอนของท่านมีฤทธิ์ในการเปลี่ยนจิตใจคนนะครับแล้วแต่ว่าท่านจะเลือกใช้วิธีไหนนะครับว่าจะใช้ฤทธิ์หรือว่าใช้ คำสอนในด้านหลักธรรมนะครับเพื่อชี้แจงครับสวัสดีครับ